ใครคะคุ้นๆหน้าคุ้นๆไหมคะ อะไรนะแดหัว แถหัวอ๋อ <laughs> ร้านแถหัว อันนี้คือ before แล้วก็ after <laughs> เดี๋ยวรอ Are you <laughs> Where you from?
SAKONNAKHON.
SAKONNAKHON นะคะ I'm very happy because foreigners here and very happy in my
I'm not foreigner, I'm Thai.
Oh yeah, okay, you are Thai. <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะกูก็อยู่ที่สวนสาธารณะดอนเกินนะคะ เทศบาลตำบลท่าแร่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมีงาน Coffee SAKONNAKHON Coffee Craft นะคะ ซึ่งเป็นงานเกี่ยวกับการแข่งขันกาแฟนะคะ ทั้งภายในภูมิภาคทั้งจังหวัดสกลนครเองรวมถึงนะคะ ภูมิภาคบริเวณจังหวัดใกล้เคียง แล้วก็รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วยค่ะ จะมีการจัดงานนะคะ เกี่ยวกับทางด้านศิลปะ แล้วก็เรื่องกาแฟนะคะ เราจะมาแข่งขันกันที่นี่ซึ่งจัดนะคะในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ โดยเทศบาลตำบลท่าแร่นะคะ ก็เป็นเจ้าภาพเพื่อที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อนนะคะ ทางกลุ่มผู้จัดงานสกล Coffee Craft ร่วมกับเทศบาลตำบลท่าแร่นะคะ ก็ได้มีการจัดงานในครั้งนี้ขึ้นซึ่งงานนี้นะคะก็คือจัดขึ้นระหว่างวันที่ สาม ถึง ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สวนสาธารณะดอนเกิน ตำบลท่าแร่ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครค่ะสำหรับวันนี้วันที่ สี่ พฤศจิกายนนะคะ งานก็จะเริ่มตั้งแต่ สิบโมงเช้านะคะ ไปจนถึงเที่ยงคืน ส่วนวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่ ห้า พฤศจิกายนนะคะ วันสุดท้ายก็จะเริ่มตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงคืนเหมือนกันค่ะสำหรับนะคะบรรยากาศแล้วก็กิจกรรมภายในงานนะคะ ก็คือเขาจะจัดกันที่สวนสาธารณะดอนเกินนี้นะคะ เพื่อที่จะโปรโมทแล้วก็ชูเกี่ยวกับเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ บริเวณสวนสาธารณะนี้ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะ ซึ่งสวนสาธารณะนี้ก็อยู่ห่างจากอำเภอเมืองนะคะ ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ ก็บรรยากาศดีเนื่องจากว่าเป็นสวนสาธารณะนะคะ ซึ่งมีบรรยากาศนะคะ ซึ่งเป็นริมหนองหานนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นเขตแดนนะคะของหนองหานนะคะ อยู่ในเขตท่าแร่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็กิจกรรมภายในงานนะคะ ก็จะมีการแข่งขันนะคะ เกี่ยวกับการทำกาแฟนะคะ แล้วก็พวกศิลปะนะคะต่างๆเรื่องเกี่ยวกับอาหาร อาหารพื้นถิ่นนะคะ แล้วก็มีพวกบูธอาหารต่างๆนะคะ มากกว่า ห้าสิบ บูธนะคะ ทั้งในจังหวัดสกลนครเอง แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะ ก็มาแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆนะคะ พวกศิลปะเดี๋ยวเราไปชมกันเลย อันนี้ก็อย่างเช่นนะคะ นี่เด็กๆนะคะ ก็จะมีวาดรูปวาดรูปหนูอันนี้ฟรีเหรอคะหรือยังไงนี่ อ๋อ ไลฟ์สด <laughs> ขอบคุณค่ะ อันนี้คือกิจกรรมฟรีเหรอคะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือกิจกรรมยังไงเอ่ย ของที่ไหน
เป็นระบายค่ะสีค่ะ
อ๋อ ระบายสี
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าจะมาร่วมกิจกรรมต้องทำไงบ้างคะ
ก็มาได้ที่ดอนเกินท่าแร่ค่ะจะเป็นงานกาแฟ
อ๋อค่ะ เป็นงานกาแฟเนาะสกล Coffee Craft ใช่ไหมคะ
มีตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่ห้าค่ะ
ค่ะ ตั้งแต่สิบโมงถึงเที่ยงคืน อันนี้อยู่ถึงเที่ยงคืนไหม
อยู่ถึงเที่ยงคืนค่ะ
อ๋ออยู่ถึงเที่ยงคืนเลยก่อน
เมื่อวานเก็บร้านประมาณห้าทุ่ม
อ๋อ
แต่ว่าเรามาเปิดตอนช่วงเย็น
อ๋อเปิดตอนช่วง
ค่ะประมาณสี่โมงเย็นก็มา
สี่โมงเย็นค่ะ ต้องเสียค่าใช้จ่ายไหมคะในการเข้าร่วมกิจกรรม
ก็จะเป็นค่าปูนพลาสเตอร์เริ่มต้นที่สามพันเก้าบาท
อ๋อ นี่ไงก็จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ พวกอุปกรณ์นะน้องๆก็เลือกได้
บ้าน
อ๋อ นี่นะคะ อ๋อเนี่ยแล้วก็แบบเป็น handmade นะคะทำกลับบ้าน ดี ไอ วาย เอากลับบ้านได้เลย โอ้ยอันนี้น่ารัก อ๋อ เป็นละเป็นที่วางแก้วใช่ไหม น่ารักมาก
พับกระดาษก็ได้
อ๋อเป็นกระดาษก็ได้ โอ้น่ารักมากเลยนะเพื่อนๆกิจกรรมนะคะ ภายในงาน นี่เด็กๆนะคะ แล้วก็วัยรุ่นส่วนมากนะคะ ก็ให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เพื่อนๆต่อนะคะ อันนี้เป็นงานศิลปะอ๋อภาพวาดสีน้ำสเก็ตนะคะ แผ่นละหนึ่งร้อยบาท โอ้ น่ารักมาก อืม นี่ใครคะ คุ้นๆหน้าคุ้นๆไหมคะ handmade หนังแท้ อ๋อ แล้วก็ coffee ดายา มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วย อ๋อ นี่มีบริการตัดผมด้วยนะคะ เก๋มากเลย อ๋อ มีบริการตัดผมถึงที่เลย อะไรนะ แด่หัว แถหัว อ๋อ <laughs> แถร้านแถหัวนะ โอ้ เก๋มากเลยนะคะ อ๋อ สบายผมเลย สบายหัวเลยนะคะ
แถอย่างเดียวเลย
เก๋มากเลย โอ้ ช่างเท่มากเลยค่ะ <laughs> ช่างไหนร้านปกติร้านตั้งอยู่ตรงไหนคะ
ปกติร้านผมจะอยู่หนองทรายขาวครับ
อ๋อ
ร้านรุ่นพี่จะอยู่บรรทัด
อ๋อ ค่ะ อันนี้ก็มาร่วมกิจกรรมนะคะ ในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้นะคะ ขอดูหน้านางในแบบหน่อยไหมคะ <laughs> ในแบบหล่อมากเลยค่ะ <laughs> อันนี้คือ before แล้วก็ after <laughs> เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งจะเป็น after นะ เฮ้ย ตกแต่งร้านแบบเก๋มากเลยนะนะ เอารถยนต์มานะคะ นี่เก๋มากเลย ให้ความรู้สึกแบบออกแนววินเทจนะคะ Hi how are you <laughs> Oh yeah Uh, introduce yourself, please.
Oh, it's small.
Small.
I'm only small.
Small. Oh, no, that's, yeah, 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 very small. <laughs> Small,
Good, eh?
small screen, right?
Yeah.
Where you from?
SAKONNAKHON.
SAKONNAKHON. Oh, how how long have you been here in SAKONNAKHON?
Seven, eight years, not sure.
Seven, eight, seven to eight years.
Yeah.
Oh, uh, excuse me, do you have family here?
Yeah, I live uh, Penpin.
Pin,
Penpin.
pen pin. Oh, you play pin.
No, I not. My bro- son do. My son Tom.
Oh, your son.
Daughter, yeah, no.
Oh, your son daughter.
I not. I, I sing everybody go.
Oh, really? Oh, oh, what is your um, um where you from in your nationality?
English,
English or from England, U K?
U K,
Oh,
Northern England,
oh, Northern England.
the best part.
Oh, okay. Okay, nice to meet you. I'm Cookie.
Cookie,
Yes, nice to meet yeah.
cookie.
Nice to meet you.
I've
Can me, can me shake hand you? You
yum, yummy.
Yummy. Yeah, yummy cookie. Oh, yummy, yummy.
That
Okay.
Yamaha.
Oh, Yamaha. Oh, yours?
No, I have uh, over.
All over.
You know Mister Bo, Sambo, Mister Bo?
Visible.
Friend of Gypsy.
Oh, Gypsy, the owner of Gypsy uh cafe, right?
Yeah. Yeah, yeah.
Oh, I know, I know.
Slow cap.
ดงมะไฟ
Yeah. I, I repair and make Hobber choppers, big bike, classic bike.
Mm-hmm. Oh, you make party. Oh, you join the group.
Yeah. I keep busy. I, uh, I do in England. I keep busy, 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 busy.
Okay. Yeah, I'm very, I'm very happy because foreigners here and very happy in my.
I'm not foreigner, I'm Thai.
Oh yeah, okay, you are Thai.
Wow.
<laughs> Okay, I'm sorry.
I don't not speak Thai.
<laughs> Okay, nice to meet you.
<laughs>
Okay, take your time. Okay, see you. Bye bye.
See you.
Bye bye.
Have a nice day, as the Americans would say.
Have a nice day. Have a great day too. Thank you. โอ้ อันนี้ทำเบอร์เกอร์นะคะถักผม สติกเกอร์กองโจรสนับสนุนวินเทจ อันนี้อะไร อ๋อ พวกเครื่องประดับต่างๆ นะเก๋ น่ารักดีนะคะ หนูแพงไหม เส้นละเท่าไหร่อ๋อสามเก้าอืมร้อยห้าเก้าอะไรเนื้อแดดเดียว
ใช่ครับ เนื้อแดดเดียวทอดครับ ชิมได้นะครับ
อ๋อ
ชิมได้
ชิมได้อะชิมหน่อย
ได้นะครับ ชิมได้เลยครับหนึ่งชิ้นครับผมสวย
หนึ่งชิ้นขอบคุณค่ะ
เจอเด็กกลุ่มหนึ่งที่ที่เขาต่อสู้กันแล้วอย่าง
หนูต้องมีข้าวเหนียวอ่ะ หอมมากเลย อร่อยมากเลยอ๋อ
อ้าวแม่แม่มายังอ่ะอ๋อ
เอ้าชิปปี้หมด
มาต่อ นะเพื่อนๆ อ๋อ โรตีชาชักท่านขุนโรตีชาชัก มีโรตีขายอยู่ตรงนี้ เราเดินชมบรรยากาศภายในงานก่อน ยังเคี้ยวเนื้ออยู่เลย ก็ยังขายกาแฟ ขายเครื่องดื่มตอนเย็น หมูเฮา ดินเนอร์ แล้วก็พวกศิลปะ เนี่ยเพื่อนๆท่านไทย เผา ซึ่งปลานิลเผา ว้าว คลาสสิก beautiful motorcycles อ่ะ ต่อ อ๋อ เป็นเสื้อ จ้าเอ๋ เป็นเสื้อ คุณแยมมี่นะคะ บอกเราเมื่อสักครู่นี้ว่าเขาก็แบบว่ามีจอยกรุ๊ปนะคะ กับ กลุ่มของกาแฟที่เขาแบบขี่บิ๊กไบค์อะไรอย่างเงี้ย ขี่มอเตอร์ไซค์ไส้กรอกหมู homemade อ๋อ อ๋อไข่ ยังไม่ทันเลยนะ เราหาที่กินก่อนนะคะเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวเราเดินดูนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ไม่รู้ว่าจะเห็นไหมท่าเรือนะ เนี่ยตรงนี้เป็นเรือ ซึ่งท่าเรือตรงนี้เราก็สามารถขึ้นเรือแล้วก็กลับไปยังสระพังทองไปยังอำเภอเมืองได้นะคะ โดยสารทางเรือนี้เพราะค่าบริการนะจากที่ทราบมานะหนึ่งร้อยบาทนะ ถ้าเรานั่งเรือตรงเนี้ยนะคะ แต่ว่าในช่วงเทศกาลของสกล Coffee Craft เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณจะนั่งเรือเพื่อชมนกชมไม้นะ มันจะมีรอบอยู่นะคะ ก็คือคนละสองร้อยห้าสิบบาท กาแฟเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม อันนี้เป็นกาแฟที่เราคั่วเองนะครับจากบริษัทเราเลยนะครับ บริษัทอเล็ก
จากเชียงรายดอยช้าง
ใช่ครับผมมีทั้งโคลอมเบียเอธิโอเปียด้วยนะครับ
อืมหอม อ๋อค่ะ
บราซิลก็มีครับ
น่าหอม แต่ดู อ๋อ แล้วสกัดมาจากผลพวกเบอร์รี่ต่างๆเนี่ยโดเมโต้เรเชอรี่
ครับผมอันนี้จะเป็นอ่า คั่วให้ได้ taste note ของอย่างเงี้ยครับผมอันนี้ก็จะเป็นกาแฟคั่วอ่อนนะครับที่จะมีรสชาติของผลไม้กลิ่นดอกไม้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็กาแฟคั่วกลางที่จะเป็นโทนถั่วแล้วก็จะมีความเป็นคาราเมลช็อกโกแลตนะครับ
อ๋อ กาแฟคั่วอ่อน อ๋อเฮ้ยน่าสนใจ หอมท่าทางนี่ได้กลิ่นเลยนะ จ้าขอบคุณค่ะ
เปิดเปิดดมดูได้นะครับ
อ๋อของกระจังคอฟฟี่
ใช่ครับ
จ้า ของกระจังนี่เองนะ เราก็เป็นลูกค้าอยู่ นะคะจ้าขอบคุณนะคะ จ้าและนี่ Rocket อ๋ออันที่ขายเครื่องทำกาแฟนะคะเพื่อนๆ ขายเครื่องทำกาแฟนะ ใครสนใจนะ ก็ จากแสนเก้าเหลือลดไปประมาณห้าหก หกพัน อืม อ๋ออะไรนี้บอนคาเฟ่ จ้าขอบคุณค่ะ อ๋อ เครื่องทำกาแฟ อ่าบลูกอฟอู้ตรงนั้น ตรงนั้นก็ทำกาแฟ อยากจะบอกว่า วันเนี้ยกูกินกาแฟแบบ กาแฟร้านชะมดกาแฟ coffee นะไปแบบอเมริกาโน่แก้วใหญ่มากนะคะแล้วตอนนี้ยังตื่นอยู่เลยอ่ะ กินช่วงประมาณเที่ยงถึงบ่ายสองแบบจัดเต็มแบบแก้วใหญ่ๆอ่ะเพื่อน คิดว่าคืนนี้น่าจะไม่ได้นอนแน่เลย ก็เลยเรื่องกาแฟเดี๋ยวขอ stop ไว้ก่อนนะ ถ้าจะชิมต้องชิมไม่เกินแบบบ่ายสองนะ แต่วันนี้นี่คือแบบว่าจัดเต็มมากอ่ะมาดูกันต่อจ้ะโซ คาราเมลคอนเฟลกนะคะ อ๋อ เป็นกระเป๋าจากซองเมล็ดกาแฟเพื่อนเก๋มากเลยพวงกุญแจ ซองเมล็ดกาแฟนี่ เอามา reuse นะ ใช้ให้เกิดประโยชน์ Home Brew Pastry อ่า มีคั่วนะคะ มี drip กำลัง drip อยู่นะ อันนี้อนา Coffee Roaster อ่า sniff เสื้อยืด sniff ใช่ไหมรุ่น sniff อืมน่ากิน น่ากินอ่ะ เอาพี่เอากล่องหนึ่ง จ้ะมาตรงนี้แล้วร้านศาลากลางเปิดไหม รอก็มาอยู่นี่จนถึงวันอาทิตย์ อ๋อ อ๋อ ลองชิมนี้ลองชิมนี้โอ้ย อร่อยนะ เดี๋ยวเราไปชิมนะคะ คุกกี้น่ารัก มันเป็นไส้อะไรคะ เป็น อ๋อ เป็นไส้สับปะรด อ่ะ เดี๋ยวชิมให้เพื่อนๆดูนะคะจ้าขอบคุณค่ะ ซอง Spanish cheese and croissant อันนี้น่าทาน คาเฟ่ปอเปี๊ยะ มีซอยจูด้วยน่าสนใจ อ๋อคางฮัก แล้วก็ชงมัฟฟิน เอ๊ะ นี่ น่ารักไหม เป็นไส้สับปะรด อืม อร่อย ไม่หวานมาก คืออะไรเนี่ย
มีอะไรนะครับเอามีแต่เนยอย่างเดียวใช่ไหมครับ
เพื่อนๆคุกกี้อร่อยอ่ะ ขออีกชิ้นแล้วกัน เย้
ครับพี่สวัสดี
รอได้ไหม
อะไรนะครับพี่
มีคนจองยัง
ไม่มีจ้ะพี่
รอนานปะ
นานประมาณนาทีหนึ่งสองนาทีสามนาทีพี่
เอานี้อันหนึ่งก่อน
ครับพี่ เพราะผมยังไม่ได้เอาขึ้นผมป่วยไม่ทัน ทัน <laughs>
เนี่ยค่ะ เพื่อนๆเดี๋ยวกูจะมาเพื่อนๆนะคะเดินฝ่าวงล้อมนะคะกลางฝูงของมหาชนนะคะไม่ใช่ฝูงสิท่ามกลางมหาชนนะคะคนคึกคักมาก เป็นไงเยอะแยะมากมายเลยนะ เนี่ยเขาก็จะมีซุ้มด้านศิลปะนะ หนองหานเล็ก เป็นสถานที่แสดงงานศิลปะกรรมการวาดรูป อ่าสวัสดีค่ะท่านจิตรกร กำลังวาดและท่านอาจารย์นะคะกำลังวาดรูปอยู่เลยนะคะ เอ่อวาดท่านไหนอยู่คะอันนี้คือ
อ่าผลงานของ วิลเลียมอดอฟบุคเลอร์ชาวฝรั่งเศส
อ๋อมี อ๋อ
ศิลปินโบราณ
อ๋อเป็นแนวโบราณสไตล์
มา cover
โอ้สวยมากเลย อ๋อนั่นไงจากต้นแบบนะ นะท่านอาจารย์สวัสดีค่ะวาดรูปอะไรอยู่คะนกอะไรอยู่คะ
อันนี้เขาเรียกนก นกกระทุงหรือเปล่า
นกกระทุงโทษนะคะขออนุญาตดูอ๋อนี่แบบ
จัน จันภูมินถ่ายมานะนก
อ๋อใช่อันนี้
ภาษาอีสานเขาเรียก นกอีโก้งนะ
อ๋อไอ้กรงอันนี้
ภาษาอีสานเรียกนกกระตุ้ง
อ๋อนกกระตุ้งอุ้ยคลาสสิกมากเลยอ่ะอันนี้เขาเรียกสีอะไรคะสีน้ำมันสี
สีอะคริลิกครับ
สีอะคริลิก โอ้สุดยอดเลยค่ะ
สีนี้ ใช้ผสมน้ำได้
อื มเหมือนมีมิติเลยเนาะ โอ้สุดยอดเลยอ๋อนี่กำลังใช้อะไรนะ
ก็ อุปกรณ์ใช้นี่
เชียงอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
คือเกรียงครับ
เออเกรียง <laughs> เกรียงเชียง
ผมมันได้ใช้พู่กัน
อ๋อเกรียงคล้ายๆพู่กันนะอ๋อแตะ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 
เพื่อ เพื่อเพื่ออยากให้มันเกิด
อ๋อเกิดพื้นผิวให้มันนูนขึ้น
พื้นผิว ดูเหมือนมีมิติมี
อ๋อ
แปลกๆดี
อ๋อโอเค อ๋ออันนี้เหมือนกำลังวาดเล็บวาดขาใช่ไหมคะ สวยมากเลยจ้ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะสวยมากเลยขอบคุณนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะติดติดตามได้นะคะช่อง KOOKIERUN นะคะ <laughs> อ่าแล้วก็มี เสื้อนะคะตัวละหกสิบบาท สองตัวหนึ่งร้อยแล้วก็จะมีแมลงนะมาเกาะ โอ้กินยังทาโกยากิคนเยอะมากเลยค่ะเพื่อน ชีสกินรามยอน เอาใส่ถาดนี้อะไรคะ ตก <laughs> ใช่ใช่ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดินเล่นสักระยะหนึ่งนะคะ โอเคให้ดูบรรยากาศแล้วกัน
น้องคุณยังเป็นมา คิดสิตาตัวนั้น แต่ใจฉันนั้นยังหักอยู่ยอดหัดทูบอกคนเจ้าสู้ เมียน้อยนั้นหลายคนฉันต้องทนฝืนทน อ่านคืนวันอัน คืนมาคืนมานอนให้สะอื้นสะอื้นโอ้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  คืนให้แม่นบ่เศร้าจนน้องรักเขามากเลยนะพี่อยู่อย่างนี้เหมือนดังคนบ้าต้องขอลาคนใจร้าย คนใจ ร้าย ลำดวน รู้กันแค่เธอ กับฉัน จะเก็บเป็นความลับ ในที่ที่เธอหันมาสบตา ที่เก็บเป็นความฝัน ที่มีแต่เราข้างใน
เพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเอาหม่าล่ากันดีกว่าค่ะ เวลาแล้วไปดีกว่า
สายตา
มีขายตั้งแต่กี่โมง
พรุ่งนี้เนื้อผมไม่พอขายเลยครับ
เหรอ อ๋อได้หยุดเลยเหรอ อ๋อเสียดายขายดีมาก อ๋อแถววัดท่าเชิงชุมนะคะ วันไหนคะทุกทุกวันเสาร์อาทิตย์ ขายทุกวัน ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะแถวแถววัดท่าเชิงชุม จะได้ไปอุดหนุน
สี่สี่โมงถึงสี่ทุ่มครับ
ฮะ สี่โมงถึงสี่ทุ่ม หน้าหน้าวัดเลยใช่ไหม
เออแถวตลาดสี่มุมเมืองครับข้างๆเซเว่นครับ
อ๋อแถวตลาดสิ อ๋อโอเค โอเค เดี๋ยวไปอุตามไปอุดหนุนตรงนั้น คนเยอะมากนะคะ คนเยอะมากค่ะ เดี๋ยวเรารอเอาหม่าล่าของเราก็ได้จ้ะ โอเค อันนี้คือยังไงนะคะอาจารย์ภูมิ
ก็คือ เรา เราเริ่มตระหนักว่าอ่าอย่างนกเนี่ยนะ มันมีเริ่มมีประเด็นอย่างเช่นนกนกกรงหัวจุก
อ๋อ
จริงๆเขาชื่อนกอ่าปลอดหัวโขน แต่เมื่อคนเอามา
อ๋อเป็นเป็นพาณิชย์
กักขังแล้วก็ทำอ่าอ่าก็มาเรียกนกกรงหัวจุก
อ๋อ
แล้วก็เกิด กำลังเป็นประเด็นว่าจะยกเลิกกฎหมายคุ้มครองให้คนได้ อ่าเอามาเลี้ยงได้อะไรเพราะอะไรแต่เราก็กังวลเรื่องนี้เหมือนกันนะมันมัน
อื ม
เปราะบางเราอยากให้มีการ ตื่นตัวแล้วก็ อ่าคิดกันให้มากกว่านั้นเพราะว่าชีวิตเขาทั้งชีวิตต้องมาอยู่กับ
อืมอืม กับในกรง
อ่าเพียงแค่เขาเกิดมาสวยแล้วก็มีน้ำเสียงไพเราะถูกอกถูกใจต้องมาเป็นสินค้า
อ๋อ อืมอืม
อ่าเราเราไปพิพากษาเขาทั้งชีวิตน่ะเราอ่าเราเราจะอ้างเหตุผลอะไรก็แล้วแต่แต่มัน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  make sense ใช่ไหมเพราะว่าชีวิตทั้งชีวิต
ใช่
เพียงเพราะสวยเพียงเพราะ ได้รับความนิยมก็มาเอาทั้งตลอดชีวิตอันนี้เราเรา
ใช่ใช่ใช่
เราสะเทือนใจมาก
เป็นค่านิยมที่ผิดเนาะ
อ่าเราสะเทือนใจเพราะเราก็มารวมกลุ่มกันเราก็เพิ่งมารู้ว่าสกลนครเรานกเยอะอันนี้ผมแค่ถ่ายแค่หลังบ้านนี่สามเดือนผมยังถ่ายไม่หมดเลย
อืม
แค่ที่หลังบ้านผมในเมืองนะไม่ใช่บ้านนอกนะยังอยู่ในเมือง
ใกล้หนองหานไหมคะในเมืองอ๋อ
อ่าไกลหนองหานใช่ ผมก็เอามาเขียนด้วยทีนี้ผมจะเริ่มทำเรื่องนี้
อืม สวยมาก
เพื่อเพื่อให้ทุกคนเริ่มตื่นตัว มันบอบบางมากชีวิตเขาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เรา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 เป็นคนน่ะเราต้องคิดเรื่องนี้แล้วล่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับอ่า
โอเคอู้ขอบคุณอาจารย์ภูมินทร์มากเลยนะ
อ่า แล้วเรื่องนี้ก็เรื่องม้าเรื่องอะไรก็เป็นชีวิตของ
อ๋อเรื่องไม้อีก อันนี้เหมือนกันใช่ไหมที่เอามาฝึกมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่าไม่เรื่องม้านี่มันมันก็ผูกพันกับเรามันอ่าอันนี้ไม่ซีเรียสเหมือนกับนกนก
อ๋อ อ๋อ ไม่เหมือนนก
อ่าเหมือนนก
นกเขาควรจะอยู่กับธรรมชาติเนาะ
เพราะว่า อ่าอย่างนี้ได้อย่างนี้
อันนี้ราคานกพันธุ์อะไรคะ
อันนี้ นกกระราง
อืมโอ้สวยเหมือนกันนี่อันนี้ถ่ายใช่ไหมคะ
อ่าเป็นภาพถ่าย
เป็นภาพถ่าย
หลายหลายคนนะไม่ใช่ผมนะ
อ๋อเป็นหลายคน
หลายหลายคน
โอ้อาจารย์อาจารย์เล่นกล้องด้วย อ่ะโอเคเดี๋ยวให้อาจารย์
ครับผมครับผมครับครับขอบคุณครับ
จะขอบคุณค่ะขอบคุณอาจารย์ภูมิ